ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมบูมบูมคนเดิมในเกม Predator Hunting Grounds วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น Predator กันเหมือนเดิมนะครับ อาวุธที่เราเอาไปวันนี้นะครับก็มีปืนยิงตาข่าย และก็ธนู Predator และก็มีกับดักหมี perk ที่เราเอาไปวันนี้นะครับก็มี perk กันกระสุนนะครับ กันได้นิดนึง แล้วก็ perk กับดักนะช่วยจับได้นานขึ้น และก็ perk ตีแรงขึ้น ตัวละครที่เราเอามาวันนี้ก็เป็น Predator สาย Hunter เหมือนเดิมนะครับตัวเดิม มาดูกันว่าวันนี้จะล่าใครได้หรือเปล่าเนี่ย แต่งสีใหม่มาเล็กน้อยนะครับ เน้นโทนสีน้ำเงิน ดูขลังดี เดี๋ยวเราหาแหล่งที่อยู่ของพวกนั้นก่อนนะ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ จุดแดงๆ แสดงว่าไม่มีคนทาโคลนนะฮะ การทาโคลนจะบดบังสายตาจากผมได้นะ แต่พวกนี้อาจจะมีบางคนที่ไม่ทานะครับ ก็เลยทำให้ผมมองเห็น AI เกือบเห็นเราเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ยังไม่แตก สเตลยังไม่แตก ได้ยินเสียงนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆแถวนี้นะ แต่ว่าไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกัน ต้องมองหาดีๆ มีเสียง AI ด้านล่างนะครับ น่าจะเห็นผมมั้ง ไปดูด้านบนแล้วกันนะครับ เผื่อบางทีมันไปด้านบน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเอ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้ บ้าเอ้ย เฮ้ย มันจะมีเสียงนะด้านล่าง โอเค ผมนึกว่ามันไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะซุ่มยิงอยู่ข้างนอกก่อน โอ๊ย ติดต้นไม้ เฮ้ย นี่ไง โห ติดบ้านบ้าเอ้ย เมื่อกี้นี่แบบเล็งตั้งนาน อยู่นิ่งสิเว้ย บ้าเอ้ย เอาใหม่ก็ได้ หาจุดที่มันเหมาะสมกว่านี้ ตัวนั้นเขียนว่าอันตราย โอเค มันน่าจะอยู่ตรงนั้นกันนะ เสียงอยู่ด้านล่าง นั่นไง ไม่ค่อยมีมุมยิงเลยนะตรงนี้ เฮ้ย นี่ไงมาตัวเดียวครับตรงนี้ ใช้ตาข่ายแล้วกัน ไป ใครบอกให้อยู่คนเดียว เฮ้ย มันเห็นเรา บ้าเอ้ย นี่นะตาข่ายจับ โอเค กระโดดมานะครับ นี่นะ เรียบร้อยเก็บ เพื่อนมานี่นะจับได้ครับ อีกคนนึง เฮ้ยจับไม่ได้คนนี้ไปก่อนไปก่อน โอเค หลบมาพักก่อนนะครับ เฮ้ย ยืนตรงน้ำเนี่ยมันจะหายตัวไม่ได้ เอ๊ะมีคนมานะครับตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหนึกว่า คน AI นี่ว่ะ โอเค เราเห็นมันอยู่นะเฮ้ยมีเสียงนะครับ มาตรงนี้หรือเปล่า โอเคไม่มานะแต่ว่าเราเห็นเป้าหมายอยู่ ต้องหาจังหวะ มันอยู่น้ำนะฮะตอนนี้ เราเข้าไปก็ หายตัวไม่ได้นะครับเสียเปรียบ ไปไหนแล้ววะ ย้ายที่แล้วหรือเปล่า นี่ไง นี่แน่โดนนะ โดนอีกแล้วว่ะ กี้ได้ยินเสียงคนทาโครนโอเคล้มเรียบร้อย มีอีกไหมเฮ้ยมันน่าจะเห็นเราแล้วนะ โอเค ย้ายจุด เข้าชาร์จเลยแล้วกัน เจ็บไหมล่ะโอ๊ยโอ๊ยเราก็เจ็บ นี่จะชุบเหรอ โอเค อีกคน ผมปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ แต่ต้องไม่ให้เขายิงเรา ต้องไล่ให้ไปก่อนนะครับแสดงเจตนา โอเคน่าจะไปแล้ว ฌาปนกิจได้ อีกคนเฮ้ยยังไม่ไปอีก ให้โอกาสแล้วนะ เฮ้ยมันทิ้งระเบิด ไปดิ ไปชุบเพื่อนแกเดี๋ยวนี้ โอเคจับไว้นะครับ เราจะ เฮ้ย บ้าเอ้ยผม จะเก็บศพ จะฌาปนกิจ ไม่ใช่จะขึ้นต้นไม้ หยิบมา เฮ้ยอีกแล้ว บั๊ก เจอบั๊กว่ะ โอเคตัวนี้ได้ไหม เรียบร้อยฌาปนกิจ อีกศพหนึ่งหาย เฮ้ย หมูเยอะนะครับฟาร์มไว้ ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับรอให้เขาชุบชีวิตเพื่อน มาดูท่าร้อง นี่ โคตรเท่เลย ข่มขวัญศัตรูได้ แต่ไม่แนะนำให้ร้องต่อหน้าศัตรูนะ โดนอัดแน่นอน หมูโคตรเยอะเลยว่ะ ฆ่าทิ้งไว้นะครับ เป็นจุดที่เรากลับมากินอาหารได้ดี เวลาบาดเจ็บ ทำไมไม่ขึ้นสักทียังไม่ชุบเหรอเนี่ย ระหว่างนี้ก็เดินป่าเล่นๆไปอะ ถ้าเห็นหมูเห็นอะไรก็ฆ่าไว้เยอะๆ ว่าแต่อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย มีหมูด้านล่าง แต่ว่า สงสัยเข้าไปชุบอยู่ไกลนะครับก็เลยไม่เห็น โอเคฆ่าไว้เรียบร้อย ฝั่งนู้นนะ ไม่ต้องรีบนะครับ พยายามเล่นให้ใจเย็นที่สุด ตัวนั้นหรือเปล่าวะ ยิงเข้าไปนะครับ ไม่โดนนะแต่โดนรู้สึกจะโดนถังแก๊ส ตูม <laughs> ทำไมไม่เห็นวะ โอเคเขาเรียกเพื่อนเรียบร้อย อยู่ไหนเอ่ย ไม่เห็นสักคนเลย แต่ว่าก็น่าจะอยู่แถวนี้นะผมว่า เฮ้ยได้ยินเสียงปืน วิติดต้นไม้เห็นแล้ว อยู่ข้างหน้าเลยนะกำลังเฮ้ย มันน่าจะได้ยินเสียงเราแล้ว <laughs> เสียงหายใจโคตรดัง โอเคมีบอทมา ผมจะให้บอทเป็นเหยื่อล่อ นี่แน่โอ้โหไม่โดน นี่แน่โอเค นี่แน่ล้มไป ได้กำไรเยอะเลยรอบนี้ ติดบ้าน มันยังไม่เห็นเรานะ แต่เดี๋ยวคงจะเห็น โอ้โหบ้าน ใครมาทำเสาบังวะ โอเคโดนอยู่แต่ว่ามันก็ยิงเราได้ ตอนนี้ผมจะต้องเข้าชาร์จ หาจังหวะ เฮ้ยมันเห็นเรานะครับหลบมาก่อน เฮ้ยไม่ทัน จะคว้าสักหน่อย โอเคตัวนี้แหละ เรียบร้อย จับได้โอ้ยโอ้ยเราก็โดนเราก็โดน ไม่ไหวไม่ไหว โอเคผมยังเนียนอยู่นะ ยังไม่เห็นนะ ยังไม่พุ่งเข้าไปดีกว่านะครับ เฮ้ยตัวนี้นี่นะ เรียบร้อยดึง ไปก่อนไปก่อนไม่ไหว ตอนนี้เลือดน้อย โหหมูโคตรไกลเลย ไม่ค่อยอยากกลับอยากอยู่ต่อเฮ้ย ต้นไม้ท่อนเดิม โอเค ตอนนี้ผมทำให้มันสับสนได้เล็กน้อย เหลือ2คนนะครับ ทำยังไงให้มันไม่ยิงผมนะเลือดผมน้อย ตัวนี้แยกอะตัวนี้แยก อะไรวะเนี่ยบ้าเอ้ย ทำไมเมื่อกี้มันไม่ยิงปืนตะข่าย สงสัยต้องกลับไปกินหมูจริงๆนะเสียดาย เฮ้ยตัวนี้มีหมูใกล้ๆหมูจ๋าเอ้ยโอ้โหติด เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวด้านล่างมีคนแอบเห็น ใครเอ่ยโอ้ยเนียนเลยนะทาโคลน มองไม่เห็นอ่ะเนี่ยมันมองอินฟราเรดไม่ได้นะ ฉันอยู่ข้างหลังแกไง เฮ้ย หวัดดี <laughs> สุดท้ายก็เห็นเรา ชาปนกิจอีกศพ เรียบร้อย อีกคนนึงนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วไปกินหมูก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่เห็นเราเฉยอะ เอ้าเหลือสองเหรอ นึกว่าเหลือคนเดียวเมื่อกี้ งั้นก็เราคลาดสายตาไปคนนึง เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บ หมูเราอยู่ไหนเอ่ยน่าจะแถวนี้ ไม่ได้จะขึ้นต้นไม้คุณพี่ <laughs> โอเค กินอ่ะกินไม่ได้ สงสัยบั๊กหรือเปล่า เอ้ยกินตัวนั้นก็ได้วะอ๋อตัวเมื่อกี้เรากินไปแล้วเนี่ยโอ้หมูเด้งเมื่อกี้ ใครไม่เคยเห็นหมูเด้งนะ <laughs> เมื่อกี้ย้อนกลับไปดูได้โคตรเร็วอะ โอเค เลือดของเราก็จะเต็มในไม่ช้า พร้อมกลับไปสู้ อยู่ข้างหน้านะครับได้ยินเสียงปืน ถึงจะมองไม่เห็นแต่ว่าเราเห็น การสะท้อนของเสียงปืนนะแรงสะท้อน ไม่ต้องหายตัวให้เปลืองนะตอนนี้ รู้สึกว่าจะ อยู่ในบ้านนะครับ กระโดดเข้าไปสแลม โดนเข้าไปนะครับไม่รู้โดนกี่คนแต่ว่าโดนอยู่ วิ่งลงไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหระเบิด อยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่าเอ้ยนี่ไงนี่แน่จับได้ เอ้ย เรียบร้อย ดึง เฮ้ยโอ้โหเพื่อนมันมา ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอเคโอ้โหหน้ากากแตก หน้ากากแตกเลย อยากเห็นหน้าฉันก็ไม่บอก นี่แน่ โอเคเก็บไว้ก่อนคนนี้ คนหล่อไว้สุดท้าย มา อยากเห็นหน้าเหรอ ตามระเบียบ ชา ปะ นะ กิด เรียบร้อย โคตรเท่อะถอดหน้ากากแล้ว นี่เป็นไง สุดยอดนะครับ ชนะอีกวัน ได้กะโหลกกลับดาวเป็นที่ระทึก โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ Predator ฆาตกรอวกาศนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะ ถ้าหากใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยแต่ก็อย่าเพิ่งปิดนะครับผมมีอัปเดตมาฝากนะท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป ก็มาอยู่กับอัปเดตของเกม Predator Hunting Grounds กันอีกแล้วนะครับ สำหรับอัปเดตครั้งก่อนเนี่ยที่เดือนที่ผ่านมานะก็จะเป็นอัปเดตของ Dutch แล้วก็เนื้อเรื่องของเขาซึ่งผมก็ได้ ทำไว้แล้วนะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปกลับไปดู part ก่อนได้ แล้วก็อัปเดตในเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนก็คือเราจะได้ปืน Dutch แล้วก็มีดของ Dutch ฟรีนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ DLC Dutch นะก็จะไม่ได้ตัวละครนะจะได้แค่ปืนกับมีด และก็ได้ Predator ตัวใหม่นะครับอันนี้ต้องจ่ายนะในเดือนนี้ก็คือ DLC Samurai Predator นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ Dutch เนี่ยขายราคา 99 บาทเท่านั้นเอง สำหรับ Predator ตัวนี้ผมคิดว่าก็น่าจะประมาณ 99 บาทไม่น่าจะแพงเกินนี้เท่าไหร่นะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Samurai Predator นะฮะ ตัวนี้ก็ได้ต้นแบบมาจากของเล่นแบรนด์ Hot Toys แล้วก็ตัวนี้เนี่ย คนสร้างนะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง AVP ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เขาแต่งขึ้นมานะเป็นซามูไรที่ ฆ่าล้างพวกซีโนมอฟอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ตัวนี้นะครับจะถูกใช้หน้าตาแบบนี้เลยในเกม และก็สำหรับใครที่สะสมของเล่นนะครับผมว่าก็น่าจะไม่ต้องซื้อในเกมก็ได้นะน่าจะไปซื้อเอาตัว figure ตัวนี้มาแล้วมันจะแถมรหัส ซึ่งคุณสามารถที่จะเอาไปใส่ในเกมได้นะครับแล้วก็ได้ตัวนี้เลย แต่ว่าก็แตกต่างจากเจ้า Alpha Predator ที่ผมเคยรีวิวไปใน part ก่อนนะครับตัวนี้นี่ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับเขาจะ Exclusive เฉพาะเครื่อง PlayStation อันนี้ 50-50 นะครับ และก็ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเล่นได้เฉพาะเมื่อคุณซื้อ figure ของค่าย NECA ตัวนี้เท่านั้นนะแล้วก็จะมีรหัสใต้กล่องเอาไว้ให้เราไปใส่โค้ดเล่นนะ ซึ่ง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตข้างหน้านะครับเพราะว่าก็มีแฟนๆหลายคนที่เรียกร้องอยากให้ตัวนี้เข้ามาใน PC เหมือนกัน ก็ต้องรอดูนะครับรอฟังข่าวดูเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูอีกนะ ทีนี้เรามาดูเจ้า ซามูไร Predator ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้กันก่อนนะครับ รูปร่างของมันนี่โคตรเท่เลยนะมีอาวุธที่หลากหลายมาก มีกรงเล็บนะครับ3อัน และก็มีดาบนะครับที่ไม่รู้ว่าจะพกเยอะไว้ทำไม <laughs> ใช้ครบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมีตั้ง5อันนะดาบมันเนี่ย แล้วก็รูปร่างของมันนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับนักรบโบราณของชาวญี่ปุ่นนะ แถมยังมีอาวุธไฮเทคนะครับก็คือปืนพลาสมาแคสเตอร์อยู่ตรงบ่าด้วย และก็มีหน้าตาที่แปลกมากๆเลยนะก็คือเป็น Predator ที่ ดูหน้าตาเอเชียแล้วก็มีฟันเหมือนคนด้วยนะ มีฟันเหมือนเอเลี่ยนนะเหมือน Xenomorph อ่ะ ก็เป็นการออกแบบนะในเกมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ และก็เมื่อมันเข้าเกมนะครับ แน่นอนว่ามันก็สามารถที่จะเปลี่ยนหน้ากากได้ด้วย อย่างเช่น Alpha Predator ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะ ใครว่าหน้ากากมันใหญ่นะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนได้ และก็ตอนนี้นี่ก็ยังเปลี่ยนอาวุธ ใช้อาวุธอย่างอื่นได้นะครับ เพียงแต่ว่าชุดเกราะ และก็รูปร่างหน้าตาก็จะยังคงเป็นซามูไร Predator อยู่นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดตในวันนี้ ถ้ามีอะไรคืบหน้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนดูอีกนะ สำหรับวันนี้ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ
お前はもう死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと破け。